ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ เอาที่มาตามเลขฝันแม่นแม่ใบอีกนะครับเนาะ
จุดชูมือเขาว่า 3395 เนาะ
ครับ พอเลขแม่ใบก็ถือมาหางวดแล้วนะครับ
เพราะว่า
FC
จุดบุญ
ก็อันตัว395
เลขเพิ่นฝันแม่นๆเนาะ
จุดไทย
มือสุดท้ายอัน 395 เต็ม 395เด้
ไปเบิ่งนำกันครับ FC
แม่น
อันนี้
บ่สะดวก
อันนี้
มันมาเป็นเลขสี่เลยบ่ป่า
บ่ได้เอา บ่ได้เอามาให้เบิ่งแม่นบ่
คือเลขสี่นี่นี่คือเลขหนึ่งเห็น
อืม
อ๋อ
บ่ งวดเนี่ยเฮาบ่เอามาเบิ่ง
โอ้มันโอ้ยเพิ่นยังบังไว้อยู่นั่นเด้เพิ่น
นั่นล่ะ
ยังเป็นลางๆเห็นบ่
เห็นบ่สี่หนึ่งอ่ะนะ
โอ้ยแต่เสียดายแท้
แล้วเมื่อเงิดแท้หั่นดอก พี่ป้าให้พี่บ้านบ่เอาบ่
อืม
อืม
นี่บ่างวดมาเอาป้าดงวดมาหันเขาเจ้ากันเขาก็แล้วเลยเด้เขาจุดดูเนาะ
ครับผม
เห็นเลยแล้วเลย
ครับเดี๋ยวเสียดายเนาะบัดนี้
เออจนเมื่อคืนนี้บัดนี้อันนึง
เอามาตามกัน
นี่อันเก่าเนาะอันนี้เนาะเอามือเรียกออกเนาะ
เอออันนั้นมือเลขออกอันนั้น
นี่อันเมื่อคืนเข้ากันกับผาป่าวัดกูแก้ว
โอ
โอ้อันนี้จุดเมื่อคืน้นี่บ่นี่
อันนี้จุดเมื่อคืน
อันนี้จุดเมื่อคืนนี่
ด้านผ่าเมื่อคืน
อืมเบิ่ง
เออจุดอันจุดมือวันพระ
จุดเมื่อคืน
เมื่อวานนี่นะวันพระ
เออ เมื่อวานนี่แม่นอยู่
วันพาเลยไหมจุดเมื่อคืนนี่
469อันบ่นี่
อันมันเข้ากันกับเลขวัดกูเลขวัดกู69 696ผาป่า
เออยอดผาป่ายอดผาป่า
46469
ยอดประปายอดประปาอยู่วัด
อืม
โอ้มันตรงกันพอดีมั้งเนี่ย
แม่น ตรงกับอันผาป่าอยู่วัดนี่
อืม
ว่าหกเพิ่นมันได้69เนาะ69 696ว่ะปลายมัน
อืม ครับ
ครับผม
จดไว้อยู่ผมก็บ่ได้เบิ่ง
แล้วไปจุดเบิ่งขึ้นเอาคือเขาเรียกวัดกูก็เลยว่าซั่นดอกแต่ว่าฝันอีหลี
อืม
แต่ว่าฝันแต่ว่า
แต่ว่าบ่ฝันที่แต่ได้เลขธูป
ที่แต่ลอตเตอรี่ไว้
469เนี่ย
มันบ่ฝันคือบ่มีตัวซื้อมาซื้อบ้านเลขที่เฮือนหลังนี้
เบิ่งได้ FC ได้469นะครับเนาะเลขถูก
มันบ่ออก เลยนำไปซื้อ
ครับผม
จักสิออกบ่ออกมันบ่มีตัวซื้อไหม
นี่น้ำคือที่แม่ ครับผม
มันบ่ฝันค่ะมันฝันใคร
วันนี้งวดนี้ยังไม่ได้ฝันเนาะแม่เนาะ
มันคือบ่ขยายตัวเอง
แม่น
ผมกดตัวบวก
ยังบ่ฝันวันนี้คุณแม่จับลอตเตอรี่เบอร์ใดตัวใดแม่
เออขยายตัวเองไงเนี่ย
ซื้อแต่90นี่แล้วมันตายคักคนไหมกบไหม
งวดก่อน
โอ้นำตัว 90นั่นแม่
น่ะทีละ 90
แม่นนำ90เด้อเนาะ
แต่แม่เพิ่นได้อยู่เพิ่นมากลับ
ตารางคักเนาะ
เพิ่นมากลับหัวบักหกบักเก้านี่
เออได้ 10 ตัว
เพิ่นตีลังกาบักเก้านี่
บ่โอ้
อันเพิ่นก็ให้เฮากัน90 91
ครับผม
เพิ่นก็มากลับหัวบักเก้านี่ เพิ่นได้เสย
มันได้
วันนี้งวดนี้คุณแม่ยังบ่ฝันแต่คุณแม่ซื้อ
ยังว่านำเลขตัวเก่าเฮียนหลังเก่าหลังเก่า
ลอตเตอรี่นำตัวเก่าอยู่ที่ฝันบ่ได้จับกบงวดที่แล้วเนาะ
ซื้อลอตเตอรี่ มันตายไง
ก็ป่าช้ามันอาจจะมาออกว่า
มันบ่ออกแม่นำก็น่าเห็นเด็กเลยซื้อแต่ลอตเตอรี่แต่เลขไงบ่ทันได้ซื้อ
ครับผม บัดนี้คุณแม่
เฮาบ่ฝันแหมเฮาเลยบ่ซื้อ
ก็จุดธูปได้
อืม ได้
469เนาะแม่เนาะงวดนี้เนาะ
เนี่ย
งวดที่แล้ว
อันตั้งใจก็เป็นนั่น
งวดที่แล้วหันจุดธูปได้
694เนาะ
201 มันก็ออก 12
นั่นแหล้วเอาจังไดบ่พากันเบิ่งเอามาจั่วแท้หิ
โอ้ มันเบิดทั้งสามตัวต้นแม่
มันยังว่าเฮาคือบ่เบิ่งหั่นดอก
มันเข้าหมดเอาแม่เลียนเบิ่งเลียนเบิ่ง
เนี่ยมันเฮาคือบ่อันเฮาคือบ่อันซื้อเด้
เลียนเบิ่ง อัน บ่แม่น บ่แม่น
เอาพี่ทั้งพี่เนาะ มันคือบ่กล้าซื้อกันดอก
มันยังอันนั้นอยู่แม่ล่ะ
มันบังไว้แม่
เพิ่นยังอัน เพิ่นยังขาเลข4ออกอยู่
ขาเลขสี่เอาให้เป็นเลขหนึ่งเนาะ
ให้เป็นเลขหนึ่งอยู่เสียดายนี่แหม
ได้หัวเนาะเพิ่นอยากให้เฮาก็ยังได้แต่เฮาบ่ได้
ครับผม
อยากเพิ่นอยากให้อยู่แต่เอาบ่เป็น
แม่น
นี่ครับผม งวดที่แล้วเนาะ
โอ๊ยสมาชัวแท้ก็ว่าเอา ถ่ายรูปมาให้เพิ่นนี่เบิ่งว่าฟังแน่ว่านี่เรียกเขาฮอดสามตัวเนาะ บ่เชื่อเอานะ
ครับผม
บ่ยังบ่มักก็ว่าสิล่ะจังจุดแล้วก็แล้วไปจุดดูเนาะ
<laughs> ครับผม
ดูอี
อันนี้ครับเลขทูปงวดที่แล้วพี่น้องชม
โอ๊ยจุดบ่ได้ฮอดบ้านพาก็เลยจุดที่ล่ะ
เลขสี่บังเป็นเลขหนึ่งให้ท่านผู้ชมนะครับผม
จุดแล้วไปยังเจฮอดเลขออก
เพิ่นก็อยากจะให้แต่
มันบ่หัดไปมาจุดอีกจังซี่นะ
กับว่าตามกัน เอาสำหรับงวดนี้
เอาแมงนำตัวเก่าอยู่ตัวนี้
เอ้ายังว่า มันบ่ฝันเนาะก็ซื้อเฮียนหลังเก่าแต่มันตายคักแม่นจะว่าเหม็นนะ
ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม
บ่ออกก็นำก็น่า
เอานำเอา
เฮาบ่ฝันนะ
09
00 0990
เฮาฝันเคยแล้วบ่
น้ำตก
เอานำตก
เฮาบ่ฝันเนาะ
นำ90 ตัวเก่า
โอ้แสดงว่าซื้อ น้ำตกเก่า เพราะว่า
บัตรตัวนี้ บ่ฝันเลยบ่แม่ตัวนี้
บ่
เอาผมซื้อลอตเตอรี่ได้5ใบล่ะ
เออก็ลองเบิ่งซื้อสองใบ
เนาะ โอ้ซื้อไว้อยู่
ซื้ออันกลับจังซี่แหม
โอ้กลับไปกลับมา
เอออย่างละใบ
เอาให้ท่านผู้ชมคุณแม่ใบซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วพี่น้องจับไว้หลายคู่
มันมักเฮียนหลังนี้นะก็เลย
09
อืม
0990 หางเดียวเท่านั้นพี่น้องชม
0990
ซื้อเท่านี้แล้วล่ะว่าได้ฟังการเป็นชุด
ครับผม เป็นชุด
เขาขายเป็นชุดชุดละสองใบ
งวดนี้ถ้ามา09แม่ใบก็สิได้6 6คู่
มันจะเลขสูตรหมดน่ะ
ถ้า 90ก็6คู่นะครับผม
ซื้อซอกกัน ว่าหันซื้อสุด
เบิ่งนะครับเด้อนี่คือ
นี่ส่วนเลขทูป
จะ
เลขธูปนะครับ
กับมาเบิ่งกันครับผม
6006 บ่เอาเนาะหกใบ
FC
หลับ
469เลขธูปนะครับเนาะ
นี่ครับส่วนเลขทูป
บ่ฝัน
เอาเลขธูป469บัตรลอตเตอรี่คือซื้อแต่อัน90แม่
เอาก็ยังจุดมื้อคืนนี่แม่บ่ทันได้ซื้อ
โอ้อันนี้หัวตะจุดเมื่อคืนนี่
แม่นมันพาแม่
อืม
แล้วขอมื้อคืน
จุดวันพระเมื่อคืนนี่เนาะ
อันนี้ซื้อไว้ก่อนแล้ว
แม่น ซื้อไว้ก่อนอันนี้มาจุดมื้อคืนนี่
โอ้ ครับผม
ซื้อ9009แล้วบ่ฝันเลยบ่แม่
คิดว่ามันบ่
ตัวว่าตัวมักนี่เด้ตัว75มันก็มาได้เดะนี่แม่นี่
จังว่าอันก็ซื้อไว้ล่ะอันซื้ออันเป็นบาทน่ะ แล้วความหมายว่าจนมันฝันคักแม่อันเสียงเสียงมันแล้วมันไปฝันหวกนำได้หลายแม่ไปเลยนำใช่เด้
โอ
งวดมาหัน้แม่
ครับผม
ว่าสิมาตัวนี้ของเฮาบ่มาแม่หนึ่งเก่ากับอันนี้
บัดนี้ตัวนี้0990นี่คุณแม่ได้ตามงวดนี้อีกเนาะแม่เนาะ
แม่นตามที่เฮาฝันเฮียนหลังนี้น่ะ
แต่ ส่วนเลขธูปหัน469หันคุณแม่ก็สิ จุดเมื่อคืนนี่
พระเลเล่นจักอัน
หลังจาก
และอาจจะจุดนี้ที่บอกเพิ่นนั่นล่ะ
อันลอตเตอรี่ได้ไปนี่57
อันได้สองใบเองว่าอันกลับไปกลับมาแม่
โอ้ได้แล้วโอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาสองใบจังซี่แม่
ได้แล้วเพราะว่า
ครับผม
นั่นล่ะ
ตัวมักได้แล้ว
เอาแต่ตัวนี้ตายมักตัวนี้เพราะว่ามันตายคักโพด
แต่ว่า57บ่ได้เอาแม่นบ่57
เอาเพิ่นเอาแล้ว
เอา
โอ้
สองใบ
เพิ่
โอ้
ก็ไปก็
นเอาแล้ว
สองใบ
มาแม่
ลอตเตอรี่เพิ่นเอาแล้ว
แต่ว่า
บาทชื่อบาทหนึ่งอันชื่อบาทละ100โอน
นัก 0990อ๋อ
แต่ตัวหนักคือ990 990
กับ 0990 จัดไปแล้วครับผม
นี่แม่เฮาบ่ฝันเพิ่นให้แล้วนะความหมายเฮาบ่ฝันดี
ครับ
ให้ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้
วันนี้เอาลอตเตอรี่มาเนี่ยฟันดีบ่แม่
ฮะ
ฟันดีบ่เนี่ยเอา
มันคือว่านนั่น
อันแล้วมาขึ้นบ่ฟันบ่นี่
บ่ขึ้นก็บ่ฝัน
อืม
นั่งเก็บการนี่เขาพายมาเขามาก็
ครับ
ออกมานะ
เอาเล
มันสิบ่ไปไสมาไสติเลขมันสิออก
ขทูป 469เลขทูป469เนาะครับท่านผู้ชมเนาะอ๋อ
06 07 08 09อยู่นี่ติ โอ้ยเอา FC แคปหน้าจอเบิ่งนะครับนั่นเลขธูปเนาะครับเนาะ
มันบ่ฝันเด้ ที่ตัวเก่าจ้า
ครับ
งวดที่ผ่านมาก็ได้
บ่ฟันก็ได้ตามตัวเก่าเนาะแม่เนาะ
แม่นภาษาอันสอนหัวได้คักมันยังบ่ออกอยู่
0204
โอ
ครับครับค้รับ
บ่มันย่านมันออกกว่านี้ซั่นแม่
แม่น
มันสิบอกว่านี้เพราะว่างวดที่แล้วฝันได้สอนหัวคักหัวแน่ได้บักอย่างได้บักอย่างหลายเนาะแม่เนาะตั้งฝันว่ากบตายแม่ก็ซื้อ09บัดนี้มันบ่ออกมันสิมาออกงวดนี้แม่ก็เลยตามเนาะแม่เนาะ
ทั้งกบใจคัก นั่นแล้ว คิดว่าซั่นนี่
ครับผม
มันบ่ฝันนะว่าสิคิดว่าสิซื้อตัวเก่าไง
ครับผม
นอนมื้อใดก็บ่ฝันแต่มันนอนดีเลยซั่นน่ะ
ปกตินี่สิต่องวดเด้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ต่องวด
เรียกแล้วต้องงวด
แสดงว่าสิ
ฝันน้อยๆสิก็เป็นเลขเด้อ
ครับผม
ช่วงนี้ นี่นอนสอดแจ้งเลยซื่อ
แสดงว่างวดนี้0990นี่
คือซื้อเลข
สิมา
คือนำเลขตัวเก่าเนาะ
กาวาสิ
ยังเลขตัวเก่า
ครับผม
อืม
ได้เลขธูปดอกอันนี้จนขึ้นนี่ แต่มันได้เข้ากับเลขผาป่าวัดกู
อืม
แต่ว่ากันงวดบางหันบ่ออกมันสิออกเด้วัดกูมันสิเป็นจั่งซั้น ผาป่าเพิ่นต่างๆ
เอาเลขตามนะครับพี่น้องผู้ชม0990นะครับผมคือเลขตามนะครับ
แต่ว่าซื้อแต่ละซื้อเรียกอันนั้นเฮาบ่ได้ซื้อ ซื้อลองเบิ่งซื่อ
ครับผม
แล้วผู้ใดก็ถามผู้ใดก็ถามสุกบ่ฝันมาซั่นเนาะ เลขเก่าเนาะ
0990ส่วนเลขธูปจุดงวดนี้ใหม่ๆมากๆเมื่อคืนนี้นะพี่น้องผู้ชม
เลขปู เลขยอดผาป่ามันได้369
469ครับผม
บ่ได้ตัวใดบุ
นี่ผมเขียนมาอยู่
เจ้าจำได้อยู่บ่
จำได้อยู่นี่ผมเขียนมาอยู่
มันเป็นที่เตียน
มันนี่ปูโลกเนี่ย69นี่ปูลมไส้
ก็เรียกอันชาวบ้านล่ะเพิ่นเขียนให้อัน
69 มันก็มาเข้ากับตัวนี้นี่เนาะ
ครับผม
หมู่บ้านบ้านเพิ่นไหลใจ
กับเลขธูปเนาะ
กับเลขธูป
บ้านผูกคอใจ
มาตรงกันพอดี
ไปจังหันบ่ลงไปสันเขา พระลังวุ่นวุ่นมาถีบประตูเข้าไป
ลองเบิ่งใส่กันดู
นอนกดจ่องงองอยู่ปวดเขียว
ครับเลขธูป
ครับผม
วันผูกคอตายอยู่เพิ่นยังเลื่อนมาซั่นดอกว่าให้
มาได้ 469เนาะครับน้อง FC เนาะแต่ว่าในยอดผาป่า
บ่คักบ่แน่มานะ
ยอดผาป่าปูลบไส้
โอ้คักว่าเนาะเอ้ามัน
369
ครับผม
ซีเรียสเนาะ
นะครับ
ไปได้เด้มันบ่
แสดงว่าเลข
อยู่มือเขาทำชาว่าพระเด้
เด็กชนกัน
ชนกัน
ผูกคอตาย
69
นะเพิ่นปวดเขียวเขียวเพิ่นร้อน มาลงไปจันเขาเนาะพากันล่างมา ปวดเพิ่นรู้บ่มื้อนี้ ที่ ปวดแขวคักของบ้าน
เอาผมขอบคุณหลายนะครับเด้อแม่เด้อ แบ่งปันแนวทางเนาะครับเนาะ
ครับขอบคุณ
ครับ
หลายๆครับผม